สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 24 นะครับผม สำหรับวันที่ 24 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 7 วิ่งรูด 8 กับ 2 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 02 0390 นะครับผม สำหรับ 02 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัว แล้วก็ 03 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 390 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางของแอดมินนะครับผมก็เข้าเฉพาะ 0220 นะครับผม เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 26 แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 2 วิ่งรูด 0 กับ 9 นะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับ 2 2 1 2 4 2 5 26 กับ 29 นะครับผม สำหรับ 0 02 04 05 แล้วก็07นะครับผม สำหรับ9มี91 93 94แล้วก็95นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมี28 08แล้วก็97สำหรับเบิ้ลนะครับผม 22 00แล้วก็99สำหรับ3ตัวนะครับผมมี305 794 691 824แล้วก็092 แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 นะครับผมวิ่งรูด 0 กับ 9 นะครับผม สำหรับ 2 2 6 2 9 นะครับผม 2 4 2 1 สำหรับ 0 0 4 0 5 และก็ 02 สำหรับ 9 นะครับผม 91 94 และก็ 93 สำหรับในชุดกันนะครับผมมี 2808 แล้วก็ 97 เบิ้ล 2299 นะครับผม 3 ตัวมี 305 691 แล้วก็ 092 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ